แม่หญิงจาหน้าเดินทางท่องเที่ยวมาแล้วหลายประเทศทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาอังกฤษฝรั่งเ,กเกศส,เปสโปรตุเกสเปนกรีซสิงคโปร์และตอนนี้ค่ะเธออยู่ที่เมืองไทยฮัลโหลทุกคนตอนนี้เดียนอยู่ที่เชียงใหม่นะจ๊ะมาดูกันเถอะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างอ ขยับแว่นนิดหนึ่งนี่ฉันมาที่นี่แล้วฉันรู้สึกว่าวาัดเนี่ยยอดเยี่ยมมากเลยเพราะอะไรรู้มาจริงๆเนี่ยฉันเคยมาวัดนี้ครั้งหนึ่งแล้วนะแล้วก็ครั้งนั้นน่ะไม่ได้ถ่ายก็เลยมาครั้งนี้รอบหนึ่งฉันรู้สึกว่าที่วัดเนี้ยมีสระน้ําขนาดที่แบบว่าใหญ่มากๆแล้วก็ที่สุดแสนจาเมซี่เธอดูสิอะ ฉันจะให้เธอดูนะเนี่ยหลัวของฉันมาละเขาถือถุงหนึ่งในมือนั่นก็คืออาหารปลาแล้วเธอดูปลาสีโอ้ oh my god คือปลาที่เนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยเธอดู เธอดูปลาเยอะมากแล้วตัวก็ใหญ่มากแล้วก็มีนกด้วยอ่ะดูดิสาเนี้ยเต็มไปด้วยปลาดุกทั้งนั้นเลยนะเ <c> พ <oughs> ราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่วัดแล้วอยากจะให้อาหารปลาแล้วก็นี่เลยใส่เงินลงไปในตู้ได้เลยนเนี่ยแค่สิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็หยิบมาเลยจะถุงนึงแล้วก็สามารถนํามาให้อาหารปลาได้เลยนะฉันรู้สึกว่าแบบน่ารักดีที่วัดเนี่ย แล้วบรรยากาศก็ดีใครชอบแล้วก็มาลองดูสิมและฉันมีอะไรจะบอกวันนี้ฉันรู้สึกว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆเลยนะวันนี้ฉันยังอยู่ที่เชียงใหม่แต่รู้ไหมฉันจะไปเรียนทำอาหารไทย ตื่นเต้นจังเลยะฉันรู้สึกว่าไปดูกันเถอะนี่มาดูนะก่อนจะเรียนเธอจะได้เลือกก่อนนะจ๊ะว่าอยากจะทำอาหารเมนูไหนบ้างหลังจากนั้นก็ไปที่สวนของเขาดูดีแล้วก็เขาจะพาไปที่ตลาดด้วยนะเลือกซื้อผักอะไรพวกเนี้ยคือซอสอะไรพวกเนี้ย ที่เราต้องใช้ทำกับข้าวหลังจากนั้นก็กลับมาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่จะใช้ทำกับข้าวแต่ละคนนะจะมีเตาเป็นของตัวเองเลยนะเธอดูสิแล้วก็จะมีคนสอนแบบนี้แหละฉันได้ทำผัดกระเพราแล้วก็ผัดไท่ด้วยนะซึ่งเป็นเมนูสำหรับวันนี้แล้วก็จะมีส้มตำแล้วก็พวกต้มยำอะไรพวกนี้อุ้ยฉันขอบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วก็มีสอนตำด้วยนะทำเครื่องแกงกะหรีนะ่น่ะ และเมนูนี้ฉันชอบมากเลยน,ะนั่นก็คือข้าวซอยเธอรู้มาโอ้โหสวยมากๆเลยแล้วก็มาทํำข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะเนี่ยคือดูดิดหน้าตาน่ากินป่ะมีทํำข้าวเหนียวแบบว่าให้เป็นสีมงงด้วยนะโอ้โหชิคอแนะนําเลยใครที่แบบว่าชอบรับประทานอาหารไทยนะหรือว่าชอบทํากับข้าวอะ่ะคุณลองมาเทคคอร์สนี้สิถึงแม้จะเป็นคอร์สสั้นๆนะ แต่ฉันขอบอกว่าคุ้มค่าจริงๆแค่1,000บาทเท่านั้นเองอะ่ะคุณจะได้สูตรในการทำอาหารไทยด้วยนะและก็สุดท้ายแล้วก็จะได้หนังสือเล่มเล็กๆแบบนี้มาเล่มหนึ่งให้สอนทำกับข้าวไงล่ะ <c oughs> แต่ว่าระหว่างที่ฉันอยู่ในเมืองไทยนะฉันจะเน้นกินก่อนนะจ๊ะตอนนี้ฉันกับหลัวอยู่ที่กรุงเทพมาดูกันเถอะระหว่างที่เรากำลังยืนยิ้มกันอยู่นี้มีร้านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเธอดูนะวันนี้ฉันให้ดูเลยดีกว่าว่าบนโต๊ะเนี่ยฉันสั่งอะไรมาบ้างคือเขาจะมีพวกนำซุปอะไรให้ด้วยนะเอเดนนะหลัวของฉันทำไมกินไม่หยุดเลยอะเธอไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยเหรอ แล้วก็กินอย่างเดียวสรุปกินกินกินบอกว่าอู้คือร้านเนี้ยอร่อยมากทั้งหมดเนี้ยแค่2 0 5บาทเท่านั้นเองนะประมาณ6ดอลลาร์ทเท่านั้นเองอะ่ะโอ้โหราคาดีมากแต่ฉันขอบอกเลยนะว่ารสชาติอะเหมือนกับเป็นอาหารญี่ปุ่นที่แบบอร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยอะ่ะแล้วก็นี่ระหว่างที่อยู่ในกรุงเทพฉันอยากจะให้ทุกคนมาลองอาหารใหม่กับฉันนะดูสิฉันไม่รู้ว่าฉันออกเสียงถูกหรือเปล่าเออชาเสี่ยวนูดส จริงๆเนี่ยฝรั่งออกเสียงแบบนั้นถูกต้องแล้วแต่สำหรับคนไทยออกเสียงชัดๆแบบนี้ค่ะบะมีเกี้ยว <laughs> จาน่าบอกว่าฉันไม่รู้จะพูดยังไงฉันรู้สึกตื่นเต้ามากๆเลยดูสิดูแลแบบว่าน่ากินมากๆถ้าเกิดฉันพูดผิดแล้วก็อย่าถือสาฉันนะดูสิแถวเนี้ยถึงแม้ว่าแบบคนจะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่แต่ว่าเขามีน้ำซุปมาให้ด้วยนะฉันไม่รู้ว่าฉันทำถูกต้องหรือเปล่านะฉันเท, <laughs> เทน้ำซุปลงไปเลยจริงๆไม่ต้องก็ได้นะจ๊ะแยกกิ่นกันก็ได้จาะแล้วก็สดน้ำซุปเอา ยำหยำยำบอกว่าดูสิชาเสียวบางอันเนี่ยดูน่ากินเหลือเกินนะหมูแดงจะหมูแดงอร่อยแล้วก็อีกอันหนึ่ง อย่า,อย,าอย่ามาดูฉันคีบตะเกียบนะฉันคีบไม่ค่อยเป็นบอกว่าเนี่ยจานใหญ่60แต่ถ้าเป็นไซส์ปกติก็คือ45บาทที่ฉันกำลังจะพูดคือแบบว่าเธอดูบรรยากาศสิมีรถตุกตุกผ่านไปผ่านมาด้วยอะในซอยที่เรานั่งกินเนี่ยคือถึงไปจะเสกหดกไปหน่อยนะแต่ฉัรู้สึกว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยอะ่ะึ่งสุดท้ายนาะจานะก็ได้ถ่ายรูปหนะ้าร้านเอาไว้ด้วยชื่อร้านบะหมี่ตาต๋องนั่นเอง ก่อนที่จะมาเที่ยวเมืองไทยค่ะจาน่าได้แหวะไปเที่ยวที่สิงคโปร์มาก่อนหน้านี้บอกว่านี่ที่สิงคโปร์อ่ะดูซิฉันได้เจออาหารจานเนอรดูแบบน่ากินมากๆเลยนะเมือก็เป็นซุปแบบว่าโอ้โหเป็นครีมมะพร้าวแล้วก็ใส่เครื่องเทศมากมายฉันไม่รู้อ่ะว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าดูแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะมีไก่แล้วก็มีรสชาติ ของเนื้อเป็นอาหารทะเลแล้วก็มีเส้นก๋วยเตี๋วด้วยไม่รู้เหมือนกันนะฉันเรียกไม่ถูกเลยอะแต่ขอบอกเลยว่ารสชาติอร่อยดีจริงๆแบบเนี้ยฉันให้สิบเต็มสิบเลยแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะดื่มคู่กับโกปินี่แหละโอโหกาแฟเย็นแล้วก็ใส่นมข้นหวานอื้ม รสชาติอร่อยดีจริงๆเลยเนี่ยอยู่ในศูนย์อาหารของสิงคโปร์นะฉันรู้สึกว่าโอเคเลยแล้วราคาก็สมเหตุสมผลด้วยเนี่ยหืมอย่าลืมนะใครมาสิงคโปร์แล้วก็จะต้องมากินร้านนี้เลยล่ะแล้วก็ฉันยังไปเดินกินอีกที่หนึ่งลองมาดูกันเถอะนะคือเวลาฉันเดินเล่นเนี่ยฉันชอบแบบว่าหาอะไรกินนะเข้าใจใช่ไหมคะ คือที่นี่บรรยากาศเหมือนกับว่าเป็นศูนย์อาหารของสิงคโปร์เป็นแบบโอเพนแอร์นะแล้วก็ราคาอาหารเนี่ยไม่แพงเลยไม่เหมือนกับพวกอาหารที่แบบไปกินตามห้างนะคือคุณจะสั่งร้านไหนก็ได้สามารถแบบว่าสั่งได้เลยอย่างที่คุณต้องการราคาเขาว่าจะมีเขียนเอาไวแ้แหละแต่ว่าเนี่ยลองดูนี่คืออาหารที่เราสั่งมานะเหมือนกับเป็นแบบผัดเส้นอะไรสักอย่างเดี๋ยวลองกินดูดีกว่าชื่ออะไรนะอ๋อหมี่โกเด้น ลองดูนะคะแล้วก็มีสปริงโรลด้วยเนี้ยด้านในก็จะแบบเป็นแบบนี้แหละอร่อยดีนะแล้วก็อันนี้เหมือนเป็นเกี่ยวกุ้งทอดเลยอะ่ะลองอ้ําดูนะอืโอเคเลยแล้วก็มีนี่สลาเปาเป็นแบบไส้หมูแดงแบบนี้ด้วยอืใช้ได้เลยล่ะแล้วก็ก่อนหนะ้าที่จะไปสิงคโปร์พวกเราได้ไปคริสต์มาก,กันค่ะคุณรู้ไหมว่า วิวบรรยากาศเนี่ยถึงแมว้ว่าจะดูสวยแล้วแต่ความจริงที่ครีสนั้นสวยกว่านั้นอีกแล้วก็ดูนะเนี่ยบรรยากาศอืมฉันเจอแมวเหมียวที่ครีสด้วยพวกมันน่ะน่ารักมากๆเลยนะฉันชอบบรรยากาศแบบนี้จริงๆเลย และนี่คือทริปที่ฉันได้ไปท่องเที่ยวระหว่างที่ฉันอยู่ที่กรีซนะโอ้โหคือแบบว่าเนี่ยได้นั่งเรือสิบนาทีแลหลังจากนั้นก็นั่งเรือต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อข้ามไปยังเกาะเธอดูสีของน้ำทะเลสิเป็นสีน้ำเงินแบบสวยมากๆเลยฉันได้ไปแวะที่เมืองนี้นะเป็นเมืองเหมือนกับว่าเล็กๆสามารถช็อปปิ้งได้แล้วก็มีที่นั่งริมทะเลฉันได้ไปหยุดพักที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง แล้วก็เดริซอตโต้แล้วก็มีหอยอดูน่ากินมากๆหลังจากหมามเสร็จฉันก็ไปเดินเล่นสักพักหนึ่งก่อนที่จะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์เล็กๆแต่ว่าดูบรรยากาศแล้วดีจริงๆถ้าเกิดใครชอบนะดูสิเนี่ยเหมือนกับเป็นวิวไฮไลท์เลยนะสวยงาาม,มากๆฉันชอบมากเลยตอนเที่ยวกรีซบรรยากาศนั้นแบบว่า โอ้โหสบายสบายซึ่งวันนั้นฉันจบลงด้วยการชมพระอาทิตย์ตกดินอืม้มมีความสุขจริงๆหลังจากนั้นก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วก็นอนหลับละเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนจูฟ๊ฟ